ใครวะ ยิ้มมัน ยิ้ม จะไปไหนเนี่ย
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปไหน
ไปโรงเรียนนี่ค่ะ บอกว่าบอกไปโรงเรียน
โอ้ยคนขี้อายบดังแล้วนะ สวัสดีครับ คนหลงทาง Channel ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปลำปางครับ อำเภอแม่ทะ แมคโครตัวนี้ไปส่งซ่อมต่อ เดี๋ยวเราลมเต็มกัน โอเค ลมพร้อมน้ำมันพร้อมคนขับพร้อม เดินทางกันครับผม ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางเละๆนะ ไอ้ไว้ต้องยิง ดี แอล ช่วย ให้ไฟ ดี แอล มันโชว์ กลัวมันมาปั่นเราตรงนี้ ตรงนี้เวลาฝนตกมันจะแฉะๆฮะ เวลาไม่ยิง ดี แอล มันชอบไปลื่นตรงหญ้า ลื่นหญ้าแล้วจะฟรีครับ ฟรีแล้วรถไม่ไปมันจังหวะมันเลี้ยวด้วยเพราะสามเพลาเวลาช่วงเลี้ยวดึงมันใช้กำลังนิดหนึ่ง ครับผมนี่ไส้อั่วป้าตุ๋ยครับ เป็นทางผ่านระหว่าง ทางเข้าบ้านผมนะ ไส้อั่วป้าตุ๋ยแกก็อร่อยนะฮะ ใครได้ผ่านมาทางนี้นะฮะลองแวะชิมดู มันเป็นทางที่เข้าบ้านผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นทางที่เข้าไป ผาช่อ อ่าถ้าวิ่งมาจาก ถนนสายเชียงใหม่ฮอดนะ เขาเรียกแถวๆนี้เขาเรียกอะไรแถวบ้านสำหลังอะ บ้านสำหลังบ้านสันหินก็จะไปยูเทิร์นตรงสันหินถ้ามาจากในเมืองก็ยูเทิร์นมาแล้วก็ อ่าเลยวัดฝรั่งมาก็จะมีทางเลี้ยวที่เขาเขียนว่าโรงเรียนสันติสุขนะฮะเทศบาลสันติสุขก็เลี้ยวมาทางนี้ ก็เข้าไป อีกเจ็ดกิโลแปดกิโลถึงบ้านผม แต่ถ้าร้านไส้อั่วป้าตุ๋ยเข้ามาประมาณสัก ห้าร้อยเมตรไม่น่าจะถึงประมาณนี้แหละฮะก็จะเจอไส้อั่วป้าตุ๋ย เลยเข้าไปข้างในก็จะเป็นผาช่อฮะเป็นที่เที่ยว ถ้าใครดูคลิปนะฮะผ่านไปผ่านมา แวะเที่ยวได้ฮะ ผาช่อ โอเคตอนนี้ผมขับรถก่อน ออกทางก่อน อันนี้ออกปากทางฮะอันนี้นะ อันนี้เราจะเลี้ยวไปที่ลำพูนฮะ มาถึงแยกแม่ขานละ แยกแม่ขานเราก็จะเลี้ยวหันหัวไปทางลำพูน ผมน่าจะใช้เส้นทาง เส้นทาง แม่ทา เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน จะต้องไปหาซื้อน้ำมันไฮดรอลิกนะเพราะไม่แน่ใจว่า ปั๊มเอสโซ เอสโซตรงนี้เขามีขายหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นขุนตาลครับ บรรยากาศ วันนี้อากาศจะครึ้มๆหน่อยนะฮะ เหมือนจะตก แต่ก็ไม่ตก ก็อย่าเพิ่งตกเลยครับขับรถฝนตกนี่มัน เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยจะ แฮปปี้เท่าไหร่ แต่บางคนบางท่านคนขับรถเขาชอบนะ มันก็อย่างว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะอย่างผมนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่บางคนเขาก็ว่าเออมัน เครื่องมันเย็นเบรกมันเย็นอะไรประมาณนั้น แต่สำหรับผมนี่คนกลัวลื่นนะกลัวลื่น เป็นคนกลัวฝนขับรถแล้วกลัวฝน ครับตอนนี้เราก็ไต่ระดับขึ้นมาถึงยอดเขาขุนตาลนะ ครับมีศาลเจ้าพ่อฮะ เป็นที่เคารพสักการะของคนที่ เดินทางผ่านไปผ่านมา โอเคเดี๋ยวเราเก็บกล้องไว้ก่อนขาลงรู้สึกว่าเขามีทำทางหรืออะไรเนี่ยทางมันแคบเดี๋ยวขอขับรถ เราวิ่งเส้นที่ว่าเนี่ย แยกกิโลยักษ์มาแล้วก็ตรงไป ตรงไปมันจะไปเด่นชัยแต่เราไม่ไปเราออกจากแยกมาเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อเราจะไปลอดใต้สะพานมันมีใต้สะพานอยู่ตรงนู้น มันมีสะพานข้ามแยกอยู่ เส้นเส้นที่เราจะไปมัน ผ่านอะไรอะ หน้าราชภัฏอะ ราชภัฏลำปาง ทีแรกว่าผมว่าจะมาเมื่อวานตอนเย็นแล้วล่ะ แต่คิดไปคิดมาแล้วโอ้โหผมมาวันนั้น ตรงนี้ตอนเย็นนี่ รถเยอะจริงๆมันเป็นถนนแคบด้วย นี่หมูยอป้าปีเขาทำกันตรงนี้ฮะ ของขึ้นชื่อของจังหวัดลำปางเขาเลยนะเนี่ย กระแทกตึกตึก นี่เราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ อำเภอแม่ทะมราชภัฏลำปาง เลี้ยวขวาใต้สะพานตรงนี้ ถนนค่อนข้างจะ รู้ถึงมันมันก็ไม่แคบนะแต่เราเอาเอารถใหญ่ของเรามามันก็เลยดูแคบไปถ้าปกติรถ รถปิกอัพรถบ้านวิ่งมันก็ โอเคอยู่สะดวกสบายอยู่แต่นี่เรา เอารถใหญ่มา ลำปางนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าอยู่นะฮะ วัฒนธรรมความเป็นอยู่อัธยาศัยของผู้คนแถวนี้ก็ดีนะฮะ น่ารัก นี่ก็มาถึงอีกทางเลี้ยวหนึ่ง เขาเขียนว่าเลี้ยวขวาไปลำปาง เลี้ยวซ้ายแม่ทะ บรรยากาศร่มรื่นดีนะฮะ เขียวขจี มองไปทางไหนที่มันเขียวๆแล้วมันรู้สึกเย็นหูเย็นตาขับรถก็สบายนะ แต่ถ้าวันไหนถ้าเราขับไปที่ เอ่อ ที่มันแบบ เหมือนใบไม้แห้งๆ ดูเหมือนมันร้อนๆอย่างเงี้ย โอ้โห เครื่องรถก็ร้อน คนก็ร้อนเนี่ย มันทำมันเหมือนมันเหนื่อยๆ แต่ <laughs> ถ้าเราขับในบรรยากาศอย่างเงี้ยเรามองไปทางไหน มันก็เขียว มองซ้ายมองขวาเขียวมันก็เหมือนขับสนุก เย็นตาเย็นใจดี สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะที่ว่าอยากจะให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องอะไรของรถอย่างเงี้ยฮะ ก็แนะนำได้ฮะบางที บางทีผมก็ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะจะทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบาง เดี๋ยวนะฮะบ้านนี้หมู่บ้านเขาชื่อเขาเขาเรียกอะไร บ้านบ้านจะวะบ้านจวักบ้าน เออ จอจานวอแหวน ไม่โทสระแอกอไก่บ้าน จะวัด ฮะกลับมาเรื่องกลับมาเรื่องทำคลิปนะฮะ ใครที่ แนะนำได้นะฮะของผม อันไหนที่เราที่ ท่านผู้ชมอยากดู อยากฟังตัวไหนที่ผมพอจะหาข้อมูลให้แต่ผมก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาทำคลิปให้อย่างเงี้ยฮะ เพราะบางทีเรา ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าเราเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบางทีก็ขับไปก็เก็บภาพอย่างนี้แหละฮะเก็บภาพคุยกันเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะบางทีก็ มีสาระมั่งบางทีก็เหมือนจะ ตลกเฮฮาก็ว่ากันไป ในแต่ละคลิป เราต้องถอยเข้าซะแล้วแหละเพราะเข้าไปคงม้วนไม่ได้ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอตัวถอยรถแป๊บนึงฮะ ครับ ตอนนี้เราก็ เป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ เดินทางกลับเชียงใหม่เราเลย ลงเรียบร้อยฮะ แต่หางเปล่าๆ ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะฮะก็ พามาดู หนทางบ้านเขาฮะที่ลำปางปกติเราก็จะวิ่งแถวเชียงใหม่มั่ง แถวแม่แตงมั่งฮะวันนี้ได้มีโอกาสมาที่ลำปางก็เก็บบรรยากาศมาฝากครับก็ไม่มีอะไรมากมาย สุดท้ายนี้นะครับก่อนจบคลิปก็ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกับ คนหลงทาง Channel นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเรา จะมีอะไรลงอีกก็คอยติดตามดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม